พี่พี่นัทพี่นัทดูนั่นดิ
เฮ้ย
อะไรเม เฮ้ย นั่นมันไซเรนเฮดนี่ วิ่งดิอยู่ทำไมอะไปสุกัส เข้าบ้าน เข้าบ้านไปเร็ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยปวดหัวมาก
โอ้ย
พี่นัทปิดหูแล้ว
โอ้ย นี่มันก็เงียบไปสักพักนึงแล้วนะ มันจะไปหรือยังเนี่ย
พี่นัท มันยังอยู่นู่นอยู่เลย
เฮ้ย เด็กๆเล่นกันอยู่ตรงนี้นี่เอง
แย่
เฮ้ย
เอ้ย ตกใจ
สุกัส ไม่ตกใจเลยเหรอ
ตกใจ
ตกใจ
ตกใจเป็นแมว
ปั้นอะไรเล่นกันอยู่เนี่ย เตตัสปั้นอะไรต้นไม้เหรอ
แมว
สุกัสปั้นตัวอะไรเนี่ยลูก
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
เป็ด
ฮะ มันไม่เหมือนเป็ดเลย
เป็ด
ไป
เป็ด
เป็ดที่ตัว
เป็ดอะไรอ่ะเตตัส
ไหนวะแล้วมัน
สูงๆเหรอ
ขอดูด้านนี้หน่อย
หัวมันเป็นตัวอะไร
ลำโพง ตัวยาวๆ
ลำโพงแล้วก็ตัวยาว
เป็ดหัวลำโพง
หนึ่ง
ๆ เป็ดหัวลำโพงเหรอ
ที่มันดังอยู่ช่วงนึงไงพี่
อ๋อเออใช่
แล้วนี่สุกัสปั้นได้สุกัสชอบดูเหรอ
ค่ะ
อืม เหมือนไหมเนี่ย ไหนขอดูหน่อย โอ้ย ในคอมันจะหักแล้วอ่ะ
เฮ้ยหักแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยหักแล้ว
อ้าว ลำโพงหลุด
เป็นลำโพงอันเดียว
ดูต้นไม้เทตัสดีกว่า
ต้นไม้มัน
อะไรเนี่ย ปั้นอะไร
แมว
แมว
แมวมัน
เมย์มองให้เป็นแมวดิ
แมวสีเขียวไม่เคยเห็น
<laughs>
แม่จูปี้
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
แม่จูปี้จูปี้จ้าป้าจ้าป้าจูปี้
แต่พี่สนใจตัวนี้มากเลยของสุกัสเนี่ย
นี่น่ากลัว
อืม
ยิ้วยิ้วอะไรไหม
มันมีชีวิตขึ้นมาอปัจเชเย
เมย์
ปัจ
พี่ว่า เราส่งสุกัสไปเล่นตลกดีกว่าเนี่ย
ไปกันใหญ่ละ
คลั่งไคล้ตัวนี้จนมาอธิษฐานอะไรก็ไม่รู้เนี่ยให้มันมีชีวิต
เออมันจะมีชีวิตได้ไงเป็นดินน้ำมัน
<laughs> ถ้ามันมีชีวิตขึ้นมานี่ทำไงเนี่ย
วิ่งหนี
โอ้โห แล้วเราอะ อธิษฐานหรือเปล่า อธิษฐานให้แมวมีชีวิตขึ้นมาเร็ว อย่ามีเลย
กิน
มีก็น่าสงสารมัน
ช่วงนี้กินแซ่บ
แมว
กินแซ่บเหรอ
<laughs>
แมวเป้า
เฮ้ยแมวอะไรสีเขียว
เอ้า ร่วง
ลิ้นลวง
แมว
ลิ้นอันนี้คือลิ้น
พี่แม่มันมีชีวิตแล้วตรงนู้นน่ะ
ไหนอะสูกัส
อะไรสุกัส มันจะมีได้ไงตัวเนี้ย พี่ว่าสุกัสเล่นในตัวนี้มากไปแล้ว
มันแอบไปแล้ว
เอ้า มันแอบไปแล้วด้วย เออ โอเค ไป
ข้างใครเกิน
เล่นอย่างอื่นไหมเราอะ จะปั้นแต่ดินน้ำมันตลอดทั้งวันเลยเนี่ย
ไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าไหม
ไป ไปหาอะไรเล่นดีกว่า
ไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า
ไปสุกัสไป เฮ้ย ไปเร็ว โอ้โห เล่นอะไรเนี่ย ผจญภัยเหรอ
เราจะไทยให้ข้ามได้ได้
เฮ้ยเอาหัวมาไหมล่ะ มาแข่งกันแข่งกันใครวิ่งเร็วกว่ากันซูกัสกับเตตัสเนี่ย
เลยตา
เมย์ไม่อยากเล่นเหรอ เตตัสจะพังเครื่องเล่นเขาแล้วเหรอโอ้โหตัวเองก็ไม่ใช่เบาๆนะ
เออโอ้โหดูดิดูเสียงดิ
ไม่ใช่เบาๆนะ
ดูดิดูเสียงดิ
ใครอ้วนมากเอาอย่าอย่าบูลลี่
ระวังกระโปรงเปิด
อืมไปไปไป <laughs> เป็นไก่อีกแล้ว
เดี๋ยวเป็นหัวลำโพงเดี๋ยวเป็นไก่
เอ๊
เอา เอาอย่างเงี้ย โอ้
ทำไมมันไม่ลื่นเลยเนี่ย
มันจะพังไหมเนี่ย
สไลเดอร์มันไม่สไลด์เลย มาเซตัส ฮึบโอ้โห ทำไมมันไม่มาเหมือนที่คิดเนี่ย
มา
อืม
โห ลื่นมากรุ่นนี้นะคะทุกคน
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย
พอแล้ว เดี๋ยวเขาจะ
แต่ลำบากอ่ะ
เพื่ออดใจไม่ไหวหัวเราะเลย
โอ้โหเล่นขนาดนี้ยังไม่หมดแรงเหรอซูกัส
เหนื่อยอ่ะ
เอาไปไหนเนี่ยเอากลับบ้านด้วยเหรอ
เออ
นึกว่าจะทิ้งแล้วเนี่ย
เนาะเดี๋ยวยุงกัด พี่พี่นัทพี่นัทดูนั่นดิ
อะไรเม เฮ้ย นั่นมัน ไซเรนเฮดนี่
เหมือนตัวที่สุกัสปั้นเลยพี่
เฮ้ยเม มันเดินมาทางนี้แล้วใช่ไหมมันมาหาเราเนี่ยเอาไงดีอะ
ทำไงกันดี
เฮ้ยไอตัวนี้
เหมือนกันเลย
ถ้างั้นก็วิ่งดิอยู่ทำไมอะไปสุกัส โอ้โห พอสุกัสหรือเปล่าเนี่ยปั้นในตัวเนี้ยมันเลยมาเนี่ย ไปทางไหน เข้าบ้านเข้าบ้านไปเร็ว
รอด้วย
ไปเร็ว มันตามมาไหมเนี่ย
ไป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 ก่อนไปก่อน
ไปสุกัส ไปแอบตรงไหนดีอะเมเฮ้ยเฮ้ยมีใครอยู่มั้งพี่สุ
มีอะไรกันน่ะ
พวกเราหนีตัวไอ้นั่นมาตัวที่สุกัสถือ
ตัวอะไรเนี่ย
อะไรนะเมมันชื่ออะไรนะ
ไซเรนเฮด
ไซเรนเฮด มันตัวเบลเลอร์เลยอะพี่มันอยู่ข้างนอกบ้านอะ
เป็นเฟสแล้วก็หัวแบบลำโพงอะพี่สุ
ใช่พี่ มันมันเหมือนจะมีเสียงอะไรด้วยนะ
ใช่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยปวดหัวมาก
โอ้ย โอ้ย
พี่นัทปิดหูแล้ว
โอ้ยทำไมมันปวดหูอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
หนูว่าเราปิดม่านก่อนอย่าให้เรารู้
เร็วเม หรือว่ามันรู้ว่าเราอยู่ในบ้านหลังนี้อะทุกคนช่วยกันปิดม่านไว้ก่อนมีตรงไหนอีกหน้าต่างเม เมไปปิดหน้าต่างเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ปิดหน้าต่างให้หมด
เฮ้ยตัวนี้มันมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่อยู่ดีๆมันก็โผล่มา
เหมือนที่สุกัสบอกว่าจงมีชีวิตไงพี่
เฮ้ย
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ
เหนื่อยอ่ะ
เม นี่มันก็เงียบไปสักพักแล้วนะ มันจะไปหรือยังเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
งั้นเดี๋ยวพี่ลองไปดูตรงหน้าต่าง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูตรงม่านตรงนี้ดีกว่า ไม่มีแล้วนะ พี่ว่ามันน่าจะไปแล้วแหละ พวกเรารอดแล้ว
พี่นัท มันยังอยู่นู่นอยู่เลย ดูสิ
เฮ้ย พี่แปลกใจมากเลย เป็ดหูลำโพงนี่ปกติมันชอบกินอะไรอะเตตัสรู้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่กินคนใช่ไหม
หรือว่ามันมาตามหาอะไรหรือเปล่า
มันมาตามหาอะไรในบ้านเรามันจะมีอะไรให้มันตามหา
นั่นน่ะสิบ้านเราไม่มีอะไรกินด้วยนะ
เราต้อง รู้ให้ได้ก่อนว่ามันชอบกินอะไรมันมาหาอาหารหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามามาหาของกิน
นั่นน่ะสิ
หรือของดิบดิบ
ฮะเป็ดหรือปอบ
เฮ้ย น่ากลัวจริงเลยอ่ะเฮ้ย
มันปนกันไปหมด ว่าไปแล้ว
ว่าไปแล้วโอ้โหยิ่งเครียดๆอยู่
เออ เครียดหนักกว่าเดิมอีกเนี่ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 บ้านเขย่าอีกแล้วอะ
เฮ้ยอีกแล้ว นี่
เม มันต้องการอะไรกันแน่เนี่ยทำไมมันถึงมาเขย่าบ้านเราแบบเนี้ยบ้านอื่นก็เยอะแยะ
พี่นัท หนูว่ามันต้องการนั่นแน่เลยอ่ะ
ใช่เหรอเม ไอตัวนี้เหรอ แล้วมันจะมาตามหาไอตัวนี้ทำไมสุกัสขอหน่อย มันคิดว่าเป็นอะไรเหรอ
เหมือนคล้ายๆมันเลย
ลูกมันหรือเปล่าวะนัท
เออใช่
พี่นัทหรือว่ามาตามหาลูกมันเหรอ
อืม
ตอนนั้น
คิดว่าแบบอันนี้เป็นลูกหรือเปล่า
ตอนนั้นสุกัสอธิษฐานว่าให้มันมีชีวิตใช่ไหม
เฮ้ย
หรือว่ามันกลับมามีชีวิต พี่คิดออกแล้ว เม ต้องเป็นเมแล้วแหละ
ต้องมีคนเสียสละแล้วล่ะ
เมเป็นผู้กล้า ผู้กล้าของบ้านหลังนี้
เราต้องเชียร์พี่เมย์ไปพี่เมย์สู้ๆ
ไม่ทักดีกว่าเอาเขาวิ่งไป
ไม่ได้ เมแล้วแหละ
พี่เมย์สู้ๆนะ
หนูว่าไกลกว่า
เดี๋ยวไม่งั้นบ้านเราจะพังเราไม่ได้นอนนะคืนนี้
พี่นัททำไมต่อเนี่ยพี่
เมเอาไอ้ตัวเนี้ยไปวางไว้ตรงกลางถนนนั่นแหละ ไป
หนูอีกแล้วเหรอ
เม เออ สู้ๆ
โอ้ยถ้ามันเหยียบหนูพี่ต้องเอาหนูกลับมาบ้านนะ
ไปเถอะ เก่งมากเม ไปเข้าบ้าน
เฮ้ยเป็นไงอะ
เฮ้ย เอาไปวางเรียบร้อยแล้วพี่
โห
อยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยมันเป็น ไซเรนเฮด จริงๆด้วยอ๋อมันมารับลูกมันเองเหรอเนี่ย
ใช่พี่ เฮ้ย ดีนะ มันไม่มาหาอะไรกินอย่างที่เราคิดเนี่ย
นั่นน่ะสิงั้นคืนนี้คงไม่ได้นอนแน่ๆอะ
เฮ้ย รอดไปพวกเรา
โอ้ยหนูเหนื่อย